สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจี๊ยบ Tarot in Berlin นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการทำนายเกี่ยวกับความรักล้วนๆของชาวราศีกุมหรือลัคนากุม ในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ สถานการณ์ในภาพไพ่ก็อาจจะสลับกันได้นะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับทุกคนเสมอไป ก็อย่าได้คิดมากนะคะ ก็จะมีความรักทั้งคนโสดที่มีคนคุยแล้วคนเป็นคู่เป็นครอบครัวกรณีพิเศษสำหรับมือที่สามนะคะ ว่าในช่วงสองเดือนนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง เราก็มาดูภาพไพ่กันสิ ไพ่ใบแรกของคุณได้ไพ่กองล้อ เจ็ดถ้วย หกถ้วย หกดาบ แปดดาบ อัศวิน ถือไม้เท้า หกไม้เท้า หนึ่งถ้วย สองดาบ สามถ้วย ไพ่สรุปของคุณเดอะซันนะคะ มองว่าในหลายๆคนเดือนนี้แฮปปี้มีความสุขมีความสมหวัง ประสบชัยชนะที่ยิ่งใหญ่เกี่ยวกับความรักเกิดขึ้น และมีอนาคตที่สดใสรุ่งเรืองนะคะ เพราะว่าได้ไพ่สรุปของคุณเดอะซัน แล้วก็ไพ่ใบแรกของคุณกงล้อนะคะ จะมีโอกาสใหม่ๆ โอกาสทองแห่งความรักเข้ามา แล้วก็จะมีความโชคดีเกี่ยวกับความรักเกิดขึ้นในหลายๆคนนะคะ สำหรับคนโสดพ่อม่ายแม่ม่ายที่ยังไม่เจอใครในช่วงนี้มีคนมาแอบชอบคุณเยอะเลยนะคะ เปิดใจได้เลยทั้งคนเก่าคนใหม่ เป็นคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู คนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก แล้วก็มีโอกาสที่จะมีพบรักต่างวัยด้วยนะคะ แล้วก็จะเจอคนทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติด้วย จะเจอกันทางด้านโลกออนไลน์ หรือไม่ก็ติดต่อทางด้านงาน หรือไม่ก็พบปะสังสรรค์งานเลี้ยงงานสังสรรค์ต่างๆนะคะ ก็ถือว่าใช้ได้นะ ในช่วงเดือนนี้นะคะ แฮปปี้มีความสุขตามๆกันเลย ส่วนคนคุยคุยกันอยู่หรือว่าเป็นคู่เป็นครอบครัว อาจจะมีบ้าง มีเรื่องระหองระแหงขัดแย้งกัน หรือว่ามีปัญหาอะไรที่น้อยอกน้อยใจกันขัดใจกัน มี ทัศนคติความคิดความรู้สึกที่สวนทางกันก็มีความเป็นไปได้ หรือในหลายๆคนอาจจะบล็อกปิดกั้นขาดการติดต่อกันไว้ในช่วงนี้นะคะ แต่มองว่ายังไงก็ยังกลับมาคืนดีกันเหมือนเดิมนะคะ มาเริ่มต้นกันใหม่ เพราะว่าภาพไพ่ดีเวอร์นะคะ ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาอะไร มีการบล็อก มีการปิดกั้น ขาดการติดต่อ หรือว่ามีมือที่สามเข้ามา แต่ลักษณะภาพไพ่ยังไงก็ยังมีโอกาสกลับมาปรับความเข้าใจกันนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีการบล็อกหรือว่าปิดกั้นไม่ติดต่อกัน แต่คนรักของคุณนั้น จะติดต่อกลับมานะคะ สองดาบ เขาคนนั้นจะติดต่อกลับมา จะกลับมาเริ่มต้นกันใหม่ จะนำความรักดีๆมามอบให้คุณนะคะ ได้หนึ่งถ้วย ยังถือว่ามีโอกาสที่ดีต่อกันนะ และอีกอย่างหนึ่งก็มีไพ่กงล้อนะคะ แสดงว่าเป็นโชคชะตาของคุณนะ คุณและคู่หรือว่าคนรักของคุณน่ะ เป็นเนื้อคู่ที่แท้จริงต่อกันนะคะ เพราะว่าได้ไพ่เดอะซันขึ้น เพราะว่าบางคนอาจจะมีลูกมีเต้าด้วยกันก็ได้ ถือว่าในช่วงนี้คนที่เป็นคู่เป็นครอบครัวอยู่ดีมีความสุขนะคะ และบางคนอาจจะมีการวางแผนเอาไว้ว่าจะมีลูกด้วยกัน ก็มีโอกาสมีความเป็นไปได้นะ เพราะว่าบางคนอาจจะมีเกณฑ์การตั้งครรภ์นะคะ เกิดขึ้น ส่วนคนคุยคุยกันอยู่ ในช่วงนี้ถ้ามีปัญหาอะไร ยังไงก็ยังกลับมา พบเจอกันนะคะ ยังไงก็กลับมาคืนดีกันอย่างแน่นอนนะคะ แต่เนี้ยเราไปดูซิ ว่าเจาะลึก คนโสดที่มีคนคุยแล้วคนเป็นคู่เป็นครอบครัว หรือว่ามือที่สามความรักจะดีเวอร์เหมือนไพ่พื้นฐานหรือเปล่านะคะ เจาะลึกตัวตนของคนโสดที่มีคนคุยทำไมตรงกันข้ามกับภาพไพ่รวมเลยนะคะ มองว่าตัวตนของคุณน่ะ มีปัญหานะ มีเรื่องเสียใจ กุ้มอกกุ้มใจ หรือว่ามีปัญหาอะไรที่คุณยังไม่ปล่อยวางนะคะ ลักษณะเหมือนกับว่า มีอะไรที่ทำให้คุณน่ะเสียใจ คล้ายๆว่าล้มทั้งยืนเลยนะคะ ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่เนี้ยมาดูซิตัวตนของคนรักคุณก็เป็นเช่นไร มองว่าเขาไม่สนใจคุณนะ เขามุ่งในเรื่องงานเรื่องเงินมากกว่านะคะ ความรักไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะ ลักษณะเหมือนกับว่าเขาไม่ค่อยใส่ใจคุณ คุณก็เลยเสียใจนะคะ ส่วนด้านความคิดความรู้สึกของคุณน่ะ คุณต้องการให้เขาสนใจคุณ รักคุณอย่างที่คุณรักเขา ต้องการให้เขาเอาใจคุณ คอยอยู่เคียงข้างคุณ หรือว่าปลอบใจคุณนะคะ มองว่าคุณกำลังงอนงอนเขาอยู่นะ ต้องการให้เขาง้อคุณนะคะ ส่วนด้านความคิดความรู้สึกของคนรักคุณ เขาก็บอกว่าเขาไม่มีใครนะ ส่วนคุณน่ะคิดว่าเขาอะอาจจะไปมีใครอื่นนะคะ แต่เขาบอกว่าเขารักคุณ และเขาก็ไม่ได้สนใจใครนะคะ แต่เพียงแค่ว่าเขาอาจจะไม่มีเวลาให้คุณก็ได้ เห็นไหมเขายกมือยกไม้อะเขาบอกว่าเขาไม่ได้รักใครนอกจากคุณนะคะ แต่คุณน่ะเหมือนกับว่า ไม่สนใจคำพูดของเขานะ ไม่ว่าเขาจะบอกยังไงนะคะ เพราะว่าไพ่ความสัมพันธ์น่ะ คุณน่ะหึงหวงหวาดระแวงเขามากเกินไป ไม่ไว้ใจ แล้วก็คอยตามจู้จี้จุกจิก หรือไม่ก็วุ่นวายกับชีวิตเขามากเกินไปนะคะ ไม่สนใจว่าเขาจะคิดยังไงนะ เพราะว่าลักษณะเหมือนกับว่าคุณน่ะคอยแอบสอดส่อง คอยแอบมอง หรือไม่ก็ คอยจับผิดเขาอยู่ตลอดเวลานะคะ ส่วนด้านความสัมพันธ์เขาก็เลยคิดมากนะคะ เห็นไหม ในขณะนี้บอกได้เลยว่าเขาเริ่มรำคาญใจแล้วนะ แล้วก็เริ่มเบื่อหน่ายคุณแล้วนะคะ เมื่อคุณจับผิดเขามากเกินไป ในเมื่อคุณรักเขาคุณก็ต้องไว้ใจเขานะคะ เพราะว่าเขาก็บอกคุณว่าเขาไม่มีใคร แต่เมื่อคุณหวาดระแวงเขามากเกินไป เขาก็เลย เบื่อหน่ายแล้วก็รำคาญใจนะคะ อยากจะอยู่คนเดียวแบบเงียบๆแล้วนะคะ เก็บเนื้อเก็บตัว ต่อไปนี้ถ้าคุณใส่ใจเขาหรือว่าเอาใจเขาแค่ไหน เขาก็ไม่สนใจคุณแล้วนะคะ ยังไงถ้าคุณมีคนรักที่ดี มีความมั่นคงให้กับคุณ คุณก็ควรสนใจเขาด้วยนะ เพราะว่าเขาอาจจะทำงานเก็บเงินอยู่ก็ได้นะคะ แล้วก็ขอให้รู้จักไว้เนื้อเชื่อใจเขาด้วยก็เป็นการดีนะ ความรักจะได้ไม่มีปัญหานะคะ มองว่าคนรักของคุณเขาไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ มีแต่คุณมากกว่านะคะ ที่มีปัญหาซะเองนะคะ ยังไงแม่หมอก็เป็นกำลังใจให้นะ อย่าลืมว่าตอนนี้เขาเริ่มเบื่อหน่ายคุณแล้วนะคะ แต่แม่หมอก็ เป็นกำลังใจให้กลับมาคืนดีกันนะ ถ้ามีอะไรก็ควรพูดคุยแล้วก็ปรึกษาหารือซึ่งกันและกันก็เป็นการดีนะคะ หรือไม่ก็เปิดอกเปิดใจคุยกันไปเลยนะคะ อันนี้เราก็มาดูซิคนที่เป็นคู่เป็นครอบครัวล่ะ ความรักในช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ตัวตนของคนที่เป็นคู่เป็นครอบครัวในช่วงนี้อยู่ดีมีความสุขนะ มีความรักมีความเข้าใจกันเป็นอย่างดี แล้วก็ตัวตนของคู่คุณเห็นไหมเขารักคุณ ในช่วงนี้หวานชื่นกันเลยนะคะ อย่างก็เหมือนกับว่าข้าวใหม่ปลามันเลยอ่ะ ชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้ ไม่ว่าจะทำอะไรก็เห็นดีเห็นงามซึ่งกันและกันเป็นอย่างดีเลยนะคะ ในช่วงนี้ คู่ของคุณเอาใจใส่คุณสุดๆเลยนะ คุณเองก็รักเขาแบบสุดๆเลยนะคะ รักเขาจนหมดหัวใจนะคะ ต่างคนต่างก็ รักกันนะคะ เพราะว่าได้ไพ่ดีนะ ทั้งสองถ้วยแล้วก็ The Lovers นะคะ เป็นความรักที่ค่อนข้างหวานชื่นนะ ส่วนด้านความคิดความรู้สึกของคุณน่ะ คุณก็มุ่งเน้นเรื่องงานแล้วก็เก็บเงินนะคะ สร้างเนื้อสร้างตัวสร้างฐานะนะ เพื่อความเป็นปึกแผ่นของครอบครัวนะคะ เพราะว่าได้แปดเหรียญนะ ลักษณะเหมือนกับว่าคุณน่ะทำงานเก็บเงินนะคะ สร้างเนื้อสร้างตัวเพื่อคู่เพื่อครอบครัว ส่วนความคิดความรู้สึกของคู่คุณเขาก็รักคุณ เติมเต็มเอาใจใส่คุณทุกอย่างเลยนะคะ ส่วนด้านความสัมพันธ์แน่นอน มีเป้าหมายเดียวกันในอนาคตนะคะ ที่ค่อนข้างชัดเจน คุณได้สองไม้เท้า แสดงว่ามีการวางแผน หรือว่า มีการวางแผนในอนาคตเอาไว้แล้วก็ได้นะคะ มีจุดมั่งมีจุดมุ่งหมายเดียวกันนะ ระหว่างคุณแล้วก็คู่นะคะ ถือว่าดีมากๆเลยนะคะ เป็นการมองการไกล ส่วนด้านความสัมพันธ์ของคู่คุณเขาก็เป็นกำลังใจให้คุณอย่างดีเยี่ยมเลยนะคะ ได้เดอะสตาร์ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรคิดอะไรนะ เขาคอยเอาใจใส่คุณทุกอย่าง แล้วก็เป็นกำลังใจให้คุณสู้ต่อไปนะคะ มองว่าต่างคนต่างก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ ไม่ว่าจะมีอะไรในช่วงนี้ต่างคนต่างก็แฮปปี้มีความสุขนะ ต่างคนต่างก็เติมเต็มเอาใจใส่ซึ่งกันและกันและกันเป็นอย่างดีนะคะ ถ้าบางคนถ้ามีปัญหาก่อนหน้านั้น หรือว่าอยู่ห่างไกลกัน มองว่ายังไงก็กลับมาปรับความเข้าใจแล้วก็มีการ return กันเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ อันนี้เราก็ไปดูซิสำหรับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับความรักที่ไม่ชัดเจนหรือว่ามือที่สามล่ะ ความรักในช่วงนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ ตัวตนของแฟนคุณนะมือที่สามมองว่าเขาเป็นคนที่เจ้าชู้นะคะ พูดจาอะไรเนี่ยหวานล้อมคนได้ประสบความสำเร็จนะ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างสร้างภาพเก่งนะคะ เขาเป็นคนที่พูดดูดีทุกอย่างอ่ะ เป็นคน ที่ใครๆก็นับนับหน้า นับหน้าถือตานะไพ่ใบนี้นะคะ พูดอะไรก็ดูน่าเชื่อถือไปหมด แต่ไพ่ใบนี้บอกได้เลยว่าเขาก็ยังไม่มีความจริงใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่าไหร่นะคะ เป็นการสร้างภาพมากกว่าให้ดูดี แต่สุดท้ายแล้วเขาอาจจะทำให้คุณตายใจแล้วก็อาจจะทำร้ายจิตใจคุณในภายหลังก็ได้นะคะ ยังไม่สามารถไว้วางใจได้ทั้งหมดนะ เพราะว่าเขาเป็นคนที่พูดดีทุกอย่างนะคะ แล้วก็เป็นคนสร้างภาพอยู่ตลอดเวลา ส่วนตัวตนของมือที่สามมองว่าคุณน่ะต้องการจบเพื่อเริ่มต้นใหม่นะคะ ในบางครั้งคุณก็เบื่อหน่ายเขานะ มองว่าความรักในครั้งนี้ไม่ค่อยจีรังยั่งยืนเท่าไหร่นะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะคบเขาไปก็ไม่มีอะไรดีขึ้นนะ ตัวตนของคุณก็เลย คิดว่าอยากจะจบเพื่อเริ่มต้นใหม่มากกว่านะคะ ส่วนความคิดความรู้สึกของแฟนคุณ เขายืนคอตกคล้ายๆคนอกหักนะ ไพ่ใบนี้อาจจะมีความเป็นไปได้ว่าเขาคิดถึงความหลัง คิดถึงคนในอดีตหรือว่าคนรักของเขาหรือว่าครอบครัวเก่าเขา หรือไม่เขาอาจจะ หรือไม่เขาอาจจะอกหักจากคุณก็ได้นะคะ เขาอาจจะมีความผิดหวังจากคุณก็ได้ เป็นเพราะอะไร เพราะว่าความคิดความรู้สึกของคุณน่ะ อาจจะมีคนหลายคนเข้ามาสนใจคุณ คุณก็เลยไม่ค่อยใส่ใจเขานะคะ แล้วก็ไม่ง้อเขาด้วยนะคะ มีความเป็นไปได้ว่าคุณน่ะ มีรักเลือกได้นะ แล้วก็สามารถเลือกได้ด้วยโดยที่ ไม่ต้องง้อเขานะคะ เขาก็เลยผิดหวังกับคุณนะ แทนที่คุณจะผิดหวังกับเขานะคะ แต่เขาว่ากลับผิดหวังในตัวคุณมากกว่า เพราะว่าคุณน่ะมีทางเลือกมากกว่านะคะ ส่วนด้านความสัมพันธ์ เขาก็เลยตัดสินใจที่จะเงียบๆห่างหายไปนะคะ สี่ดาบ ในช่วงนี้ เขาอาจจะผิดหวังเสียใจหรือว่าอาจจะคิดถึงคนรักเก่า คนที่เคยรู้จักกันมาก่อน หรือว่าอาจจะคิดถึงคนในครอบครัวเขาอยู่ก็ได้ เขาก็เลยเงียบๆไปนะคะ แล้วก็ ห่างๆกันในช่วงนี้ ส่วนความสัมพันธ์มองว่าคุณตัดสินใจที่จะเลิกกับเขานะ เพราะว่าได้ Tower ขึ้นนะคะ Tower กับ The Death ขึ้นน่ะ แสดงว่าเป็นคุณมากกว่านะ ที่ตัดสินใจที่จะต้องการเลิกกับเขานะคะ ลักษณะเหมือนกับว่าคุณน่ะเลือกได้นะ แล้วก็ต้องการจบเพื่อเริ่มต้นใหม่ คุณอาจจะมีอะไรดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณก็ได้นะคะ ส่วนแฟนของคุณน่ะ เขาก็เสียใจนะ และก็ในช่วงนี้เขาอาจจะเงียบๆไป หรือไม่คุณเองอาจจะบล็อกเขาไว้ก็ได้นะคะ แล้วก็ไม่ต้องการติดต่อกับเขาต่อไปนะคะ แต่ยังไงก็ คิดให้ดีๆ ดูให้ดีๆนะ ถ้าคุณคิดว่าคุณมีคนดีๆเข้ามาแล้วก็ตัดสินใจได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าคุณยังรักเขา คุณก็ต้อง รอดูเขาไปก่อนนะ เพราะลักษณะเหมือนกับว่าความรัก ไม่ค่อยจีรังยั่งยืนเท่าไหร่นะคะ มีโอกาสจบมากกว่าที่จะเริ่มต้นใหม่นะคะ เพราะว่าในช่วงนี้แสดงว่าต้องมีปัญหาต่างคนต่างอาจจะเงียบกันไป หรือคุณอาจจะบล็อกเขาไว้ก็ได้นะคะ ยังไงแม่หมอก็เป็นกำลังใจให้สู้ๆกันต่อไปนะ ไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นก็ตามนะคะ ก็จบลงเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ